สวัสดีพี่น้อง มาพอกันในเสาร์วันที่18ตุลาคม65พี่น้อง พาเข้าป่าคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ ให้ถามกลางทรายหมอกเด้อพี่น้อง หมอกจากลงหน้าเนี่ยพี่น้องมื้อนี้ ก่อนเดินทางสป๊อป
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกับสาวป๊อบกับตาหนาอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้มาลุ้นมาติดตามมึงเด้อพี่น้องว่าสิได้สิหมานบ่
คันแม่นมันกับแม่นมันเฮ็ดดำคือเก่าล่ะพี่น้อง
แม่น
ซ้อมมื้อนี้
ดอกแรกแหกหมานพี่น้องของดำจ้า
ดอกแบบใหญ่แบบงามเนาะ
งามอยู่ พี่น้องเอ้ย
ของ
สาวป๊อบว่า อัน ว่าสิบ่เอาพี่น้อง
มาที่นำเห็ดปวกดิ
<laughs> เอาคือเก่าจ้าโอ้ยแต่ว่าบานคักเด้อพี่น้องมื้อนี้
เอาเหลือเอาดอกนึง
รุ่นนี้ปกตินี่ย่างผ่านเลยเด้อพี่น้อง มันบานเนาะ
ถ้าท้องขาวบ่เป็นหยังพี่น้อง
ท้องขาวบ่เป็นหยังจ้า
ถ้าท้องดำเพิ่นจังอยากเป็นเส้นพี่น้องอีกดอกนึง
โอ้ดำดีสีบ่ตกดำบ่ย่านแดดเด้อพี่น้อง
เอาได้ดอกนึงเนาะ
ได้ดอกนึงกินของดำนำกันเด้อพี่น้อง
พุ่นดอกนึงพี่น้องทางไหน
เอาได้บ่ล่ะ ได้อยู่ ดอกนึงจ้า อ้าวนี่บ่ปุ่นของดำเก็บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดอื่นก็บ่ออกพี่น้อง
เฮ็ดอื่นบ่ออก
ถ้าเฮ็ดถ่านออกนี่เฮ็ดอื่นก็หายไปเลยเนาะ
มื้ออื่นไปตามเฮ็ดบดเนาะ
ฮะ
มื้ออื่นสิได้สิมานบ่ล่ะพี่น้อง
เป็นดอกไหนพี่น้อง
โอ้ ยน้ำน้ำน้ำ อุ้ยขาเนาะขาเป็นขา
เอาพี่ นำมานำมานำมา
ดำก็เอาได้จ้าดำดี เอามาตาเดียวจิเนาะ
ที่แรกว่าสิไปนำเห็ดปวกพี่น้อง
<laughs> ส่งบ่คือ
เอากระตามากระตาเดียว
สามดอกพี่น้องแต่ว่าได้ดอกเดียวเด้อจ้ะดอกอ่อนกว่าหมู่
ตัวนี้
เป็นเชื่อ
ทองมันดำนะพี่น้องถ้าทองดำแนวนี้บ่ได้ ดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกนึงจ้า ดอกนี้ได้เอาได้บ่ล่ะ บ่ได้เนาะเห็ดเชื้อ
เอา ไปเฮ็ดเสือ เลือกเอา
ตัวนี้ก็บ่ได้ ได้ดอกนี้ โอ้ยเป็นเชื้อโอ้ยเมื่อวานเนาะบ่ได้มาพ้อเนาะ
เมื่อวานบ่ได้เข้ามาเนาะ
แม่น
พุ่นดอกหนึ่งนะ
เฮ้ย
ดอกกันเอาได้เอง
เออได้อยู่
ดอกหนึ่งพี่น้อง
เอาได้อยู่ตัวนี้ดอกขาว
เนาะ ออกลายมือแล้วพี่น้องได้เลือกเอา
โอ้ยเหลือเก่าคือเก่าละมันเอาได้อยู่ได้นี่ บานแข็ง สามดอกจ้า พี่ตะนะ
อีกสองดอกเก็บเอาเลย
โอ้
เอาดอกเดียวนั้นดอกใหญ่
เอาดอกใหญ่อีกแล้ว ได้อยู่ตัวนี้ตัวนี้เอาบ่ได้
เนาะ ออกลายมือแล้วพี่น้องได้เลือกเอา
โอ้ยเหลือเก่าคือเก่าละมันเอาได้อยู่ได้นี่ บานแข็ง สามดอกจ้า พี่ตะนะ
อีกสองดอกเก็บเอาเลย
โอ้
เอาดอกเดียวนั้นดอกใหญ่
เอาดอกใหญ่อีกแล้ว ได้อยู่ตัวนี้ตัวนี้เอาบ่ได้โอ้ยแต่เสียดายค่ะ
แบบลายพี่น้องแต่ว่าเท่าทิม
โอ้ยแต่เสียดายแห้งพี่น้องโอ้ย
เดือกเอา
บ่ได้เลย
ตัวนี้ น่าจะได้ดอกเดียวนี้เนาะ
ได้ดอกเดียวดอกนี้ก็บ่ได้นะ อ้าว บานก็เอาพี่น้อง ไปบอกมันบ่มีโอ้ยบ่แม่นบ่ได้เด้อ
ไปเฮ็ดเสือบ่
แม่น
ตัวนี้เด้
บ่ได้
ตัวนั้น
บ่ได้คือกัน
โอ้แต่เสียดายพี่น้อง
แบบนี้ก็
เอาได้บ่ดอก
โอ้ยได้เลยเนาะอ่อนนี่เนี่ย
ข้างหลังยังขาวอยู่เนาะ
แม่น
ดอกหนึงพี่น้อง
อุ้ยจังสีนะแม่ ดอกใหญ่ดอกงาม ดอกนึงจ้า
มีหมองแก้มหมองอ่อนแล้วเนาะ
แม่น ออกก่อน ออกจาก
สีดำเดี๋ยวกับสีขาวเด้อพี่น้องบัดนี้
สีขาวต่อ ออกห่างๆเด้อจ้า
ออกข้างแห้งแล้วล่ะพี่น้องมัน
มื้อนี้มาเล่นของดำน้ำสาวปอบเด้อพี่น้อง
มาสิไปนำเห็ดปวกกับบ่คือเนาะคันนี้เนาะ
บ่ นี่บ่นี้นี่บ่อัน วิทย์ของดำดอกตะนะ
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ของดำเด้อพี่น้องเห็ดถ่าน <laughs> บานเบิดพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านเขาโอ้ยตัวนี้บ่ได้เด้อ
เอาได้บ่ล่ะ
ตัวนี้น่าจะได้เออนี่ได้อยู่ โอ้ยสองดอก
เอาได้บ่
เอาไปต้มเจียวได้ดอกเดียว เป็นดอกนี่ไข่อยู่พี่น้องเอ้ย
สองดอกได้ดอกหนึ่งพี่น้อง
สองดอกได้ดอกเดียวดอกเนี้ยไว้เฮ็ดเสือ แม่นหาอัน ของดำเดี๋ยวไปเล่นกายกรรมน้ำเอื่อยกับอายเนาะตะดา
เป็นเห็นยัง
สอนหัว
จะคล้องเป็นพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง
เอ้ยอย่างเบิดป่าพี่น้องเอ้ย ผมจะพอจูมดอกหนึ่ง
นี่พี่น้องถ้าเพิ่นแก่มันจะเป็นแนวนี้
นี่ดอกนึง
พุ่นดอกหนึ่ง
ดอกนี้กินได้อยู่ เป็นนี่นะ
ได้บ่
บ่ได้
ถ้าเพิ่นแก่แล้วเพิ่นจะออกดำแนวนี้พี่น้อง แล้วเป็นเส้นบัดนี้ ดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกหนึ่งจ้า
ก็มาอยู่เรื่อยแต่ว่าเฒ่าทิ่มก็หลายเนาะ
เฒ่าทิ่มเมื่อวานก็บ่เห็นเด้
เนาะ 3-4 ดอกพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เพิ่งเรื่องเพิ่งขมิ้นพี่น้อง
คือมีดอกเดียวปกติมีเป็นหมู่เลยนี่ เปิดกระไล่จ้าดอกหนึ่ง ออกจากเห็ดดำแล้วเก็บเห็ดผึ่งเด้อจ้ะ โอ้ย โอ้ยพี่น้อง ขาเป็นขาดอกเป็นดอก
จนสายยังบนเบิดหมอกอยู่พี่น้อง
อุ้ยดอกงามเห็ดน้ำหมอกดอกใหญ่ขาใหญ่เด้อพี่น้อง
เห็ดกอพี่น้อง
อ้าว
ใหญ่หมองเนาะ
ใหญ่หมองจังได๋จะก็มาออกอยู่นี่บ่เคยได้เก็บจักเถื่อ
ดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็ดน้ำหมากเด้อจ้า น้ำหมากก็ได้เอาเด้อพี่น้องมื้อนี้
ดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็ดแดงนาเด้อจ้ะ เหลือดอกหนึ่งสองดอกมันเอาบ่ได้เนาะมันเฒ่าเนาะ
สองดอกเฒ่าขึ้นพี่น้อง ถ้าทองขาวแนวนี้ได้อยู่พี่น้อง
ได้ บ่ทันแก่ได้นี่ เขาเอิ้นว่ากำลังเป็นสาว
สาวรุ่นใดเนาะ
เฮ้ยสาวรุ่นกลางๆ แม่นหมดเลยนี่โอ้ขาใหญ่เนาะแต่แม่นพอเต็มหัวว่านพี่น้องเอ้ยสิบ่ได้ใหญ่ปานนี้
เอานำไปนำไปพี่น้อง
แม่นหมดแล้วนี่ ดอกมาเอาเนาะพี่เอาพี่
ดอกมันเอาได้บ่
ได้ขาใหญ่เว้ยเอ้ย
ที่พี่น้อง บาง3-4 หมื่นคือสิคัก พุ่น เถาทิมเบิดพี่น้อง เถาทิมเบิดพี่น้อง ถ้าเขามาวัง 3-4 มือตั้งแต่ มือเก็บดอกตุ้มๆพี่น้อง พูด โอ้แต่เสียดาย เอา สปอบของกากๆเลยพี่น้อง เสียดาย เอาได้2 ดอก ดอกงามก็ยังมีอยู่พี่น้องดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกบานมันหลายแห่งพี่น้องเนาะ เห็ดลังซ้ำพี่น้อง เนาะ
เต็มตาอยู่นี่ละพี่น้อง ของดำ
แต่เสียดายเห็ดพี่น้อง
โอ้ยพี่
เนาะ บ่เห็นซ้ำ
เห็น แม่นหมดเลย โอ้ยไปเห็ดตาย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 ถ้าแม่นมากเมื่อวานก็ยังสิได้งามอยู่เนาะ แม่นหมดเลย
เนาะไต่คอน ไต่คอน
บ่เอาดอก
นี่เนาะ
เอาตัวนั้น คลิปยาวๆแน่เด้อพี่น้อง
เฮ็ดบานถิ่ม
อ๋อโอ้ยนี่
เที่ยวนาสิได้เอารถซุกมาใส่เอาพี่น้อง
แมนอยู่
พูด เอาได้อยู่
ตัวนั้นเอาบ่ได้พี่มาเอาพี่ โอ้หลายเยอะเลย
จุ่มหนึ่งพี่น้อง
จะเป็นผอเนาะ จักสิว่าแนวใด เอาอยู่บ่บ่เอา พี่
โอ้ย มันเป็นแต่เสียดายนะ
ตัวพี่ซะ อ้อ จับอันใดก็สิได้นั่นพี่น้องเอ้ย ตายตายตาย
เอาได้ดอกเดียว
ให้ดอกเดียวดอก
พี่
ดอกนี้ได้บ่ โอ้บ่ได้
อุ้ยได้อยู่
โอ้ได้ก็เดี๋ยวเฮ็ดมุนเลยเด้
เอา พี่
แม่นเบิดเนาะ พี่น้องเอ้ย
เอาก็ได้เลือกเอาพี่น้อง เอาแบบเสียดายแฮง
เอาแบบสิได้เอาแบบ จับเราบ่อยากวางโอ้
เอา ตอนนี้ได้เฮ็ดเชื้อ แต่ว่าเชื้อหลายคักกันละปีนี้
แม่น นี่ติล่ะ
มาเที่ยวนะเอารถซุกมาใส่เลยเนาะ <laughs> พี่น้องเอาได้บ่ดอก
บ่ได้
ดำแล้วเนาะ
พี่ตัวมันเสียวได้
แม่นบ่ล่ะ
เฮ้ยดำคือกันล่ะ
<laughs> เหลือก็แต่ดอกงามมันพี่น้อง
<laughs> จักสิว่าแนวใดเนาะ
จักไหล เอา
แต่สิว่า บ่แม่นดำก็เฮ็ดถ่านพี่น้อง
งามซ้ำนี่ละเฮ็ดทานพี่น้อง
นั่งเหลือเอาก่อนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเอาตาซ้ำ
ตามเจ้าของพี่น้อง
เอาสองดอกนี้
มาได้
อีหลีนี่
โอ้ยพี่
<laughs> แต่เสียดายแท้
น้องเป็นสันเป็นสันอยู่
เอา
เฮ้ยตัวนี้ได้อยู่ แรกนี่ตะนาแขนแท้แล้วล่ะพี่น้องของดำ
สิลองผัดน้ำมันหอยลองมึงพี่น้องต้มให้สุกแล้วก็ลองผัดน้ำมันหอยลองมึง
ผัดน้ำมันหอยเห็ดถ่าน
เอาสปอบเก็บเอาเลย
บ่อยากเว้าลายายห้างพี่น้องเอ้ยเห็ดเถาเห็ดเถา
ได้เลือกเอาพี่น้อง
แห้งเหลือของเนาะโอ้เมื่อวานนี่ก็สิงามอยู่ แม่นบ่โลด
เด้อพี่น้อง
ตายตาย
จังสิก็ สิเป็นเสือแล้วเนาะ
แม่น มันก็สิได้ไปเสือกมันบ่
บางดอกก็ได้บางดอกก็ไว้เป็นเสือพี่น้องเอาได้
เอ้ยได้แล้วลูกนี่
ยังตูมยัง
แม่น
อันนี้ดอกนึง
โอ้ยเกิดอยู่ทั้งหมดเนาะ
สองดอกนี้เอาได้พี่น้อง
เอ้ยมื้อแรงนี่แหละสิพัดให้กิน
ลองมึงพี่
เอ้ย
<laughs>
ให้กินผู้เดียวซะก่อนพี่น้อง
ลองกระเสียบเลยนะพี่น้องอีกดอกนึงพี่น้อง ยังขาวอยู่พี่น้อง ดอกงามก็ยังมีพี่น้อง
เอ้ย จังสีก็ไข่อยู่ แม่นเนาะ อวบๆเนาะงามแฮง ถ้าบ่เฒ่าทิมนี่บ่ รถ
มีดอกเถากับมีดอกนุ่มพี่น้อง
ถ้าบ่เฒ่าทิมเนาะตะนะเอารถ10 ล้อมาใส่
สปอบคุยแห้งพี่น้อง
โอ้ยังงามอยู่ตัวละ
ดอกงามก็ยังมีอยู่
ดอกงามก็มี
ดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกนึงจ้ะโอ้ซ้ำนี่ก็ยังไข่ได้นี่
ดอกหนึ่งพี่น้อง
ขาใหญ่เนาะเฮ็ดหุ่มนี่เนาะ ที่นานี่บ่ให้พลาดเลย
เอาได้บ่นี่
บ่ได้เป็นเสื้อ
ตัวใดบ่ได้ก็เป็นเสือพี่น้อง งามแห้งพี่น้อง สุดขอนเลย เป็นเห็ดบดบางเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ คือสิเก็บมวนมา เอาเห็ดดอกปันพี่น้อง
เห็ดขาวดินนะจ้าบ่ได้เอามีดมาเด้อพี่น้องว่าสิมาสอนหัว แม่นบ่เนาะ มีดก็บ่ได้ <laughs> ขากล่องก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย แม่นบ่
เอาพี่ซองดอก
มาลองกัน หนึ่งดอกเนาะ ขาวดินจ้าตุ้มหนึงแม่น
ตูมมันเนาะ เอา สำหรับคลิปวันที่18 ตุลาคม 65ก็คือสิได้เดินทางกลับแล้วล่ะพี่น้อง ส่วนยอดใดยอดมันก็ถือว่า หมานพอสมควรพี่น้อง เลยเครื่องกระตาขึ้นมาเกือบมันเต็มหมดแล้วพี่น้อง ส่วนมากก็เป็นเห็ดถ่านที่เก่าแล้วพี่น้อง หลายแต่เอาบ่ได้พี่น้อง ออกลายมือละ
เป็นสันเป็นสันนี่เนาะ
ออกเป็นสันเป็นสันนี่เป็นตาเสียดายแฮงก่อนกลับสป๊อป
สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวปอบกัตนาคงจะได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้า ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวปอบกัตนาไว้นำเด้อจ้า มื้อนี้พาเก็บเห็ดถ่านดำพี่น้อง <laughs> บ่มีเห็ด
เห็ดก็เริ่มไหวแล้วพี่น้อง
ได้แล้ว
เอาเว้าผิดเว้าถูกแล้วพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเนี่ย หาคลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับผม